สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาดูต้นโพเจ็ดสีนะคะ แต่ของเรายังไม่เป็นเจ็ดสีนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะเพิ่งจะแตกยอดออกมานะคะ ก็จะเริ่มมีสีสันบ้างแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นไม้ด่างอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ราคาไม่แรงนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ที่เราซื้อมานี่ก็ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โดนหนอนน้อยรับประทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ แบ่งๆกันไปเนาะ นี่นะคะ ต้นเล็กนี่ก็จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็พอเราซื้อมาเขาก็จะโตประมาณนี้นะคะ อันนี้อันนี้น้องคนนี้ก็คือเราซื้อมาก่อนนะคะ คนขายเขาบอกว่าถ้าแบบคือที่ร้านนะคะต้นใหญ่ๆอะค่ะเขาจะเป็นใบสีชมพู สีม่วง สีอะไรแบบสวยมากเลยนะคะ เราก็แบบถามเขาบอกว่าเนี่ยของเราอะค่ะใบมันงอกออกมานี่ใบใหญ่มากเลยนะคะ เพื่อนๆใบเกือบเท่าฝ่ามือค่ะ เป็นเหมือนใบโพธิ์นะคะ แต่เขามีลาย แต่เขาไม่เป็นเจ็ดสีอะค่ะ คนขายก็เลยบอกว่าให้เด็ดค่ะ ให้เราเด็ดใบทิ้งเลยนะคะ ใบไหนที่เป็นสีเขียวให้เด็ดใบทิ้งเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะแตกออกมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้มันมีแต้มขาวนิดนึง เราก็ไม่อยากเด็ดอ๋ออันที่แตกออกมาใหม่ก็จะแบบข้างล่างอะค่ะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลาย เห็นไหมคะ จะเป็นลายแบบเขียวขาวซะมากกว่าค่ะ อุ้ยแต่ใบนี้น่ารักเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูลักษณะใบสิคะ เห็นไหมคะ น่ารักจังเลย มีสามแฉกอ่ะ เห็นไหมคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบไม้ด่างนะคะ ออกจะเป็นด่างขาวซะมากกว่านะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวใบอันไหนน้องเขียวๆเราก็จะเด็ดออกนะคะ อันนี้ก็ขาวนะคะ เราเด็ดใบนี้น้องออกดีกว่า ตึ๊บนะคะ เพราะว่าหนอนกินแล้ว เขาจะได้แตกใบใหม่ออกมานะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นไม้ด่างนอกกระแสที่ราคาไม่แรงนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ แต่ว่าต้นใหญ่ๆ เขาก็ขายกันแพงนะคะ แรกๆแบบบางร้านนะคะ ต้นหนึ่งต้นใหญ่ๆก็ต้นประมาณห้าสิบเซนหรือว่าเจ็ดสิบเซนนะคะ แต่ว่าแต่ว่าใบเขาสวยงามมากเลยนะคะ มีสีชมพู สีม่วง สีเขียว สีขาวอะไรแบบนี้ค่ะ เขาขายกันต้นละ ห้าหกพันเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราเป็นคนที่แบบว่า ไม่ชอบของแพงนะคะ ก็นี่ค่ะ สวยได้เหมือนกัน อุ้ยใบนี้ก็ ใบนี้ก็แบบมีสามแฉกเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ แต่แต่ดูดูดูใบล่างนะคะ ใบล่างเขาเหมือนใบโพเนาะ อุ้ยแต่ใบนี้น่ารักอะค่ะ เห็นไหมคะ สองต้นนี้มีสามแฉกเหมือนกัน แล้วตรงนี้ก็อมชมพูด้วยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ น่ารักเลยนะคะ ลาไปกับไม้ด่างนะคะ ที่ราคาไม่แรงนะคะ นี่ค่ะ โพเจ็ดสีนะคะ เพื่อนๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ